สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูผัดหมี่สีชมพูครับ สำหรับใครที่เคยทานผัดหมี่สีชมพูนะครับ ก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะสีชมพูมันมาจากอะไรนะครับ วันนี้นะครับเราจะมีเฉลยมาบอกนะครับทำไมมันถึงทำให้ผัดหมี่ธรรมดาธรรมดา มีรสชาติที่กลมกล่อม มีกลิ่นหอม แล้วก็สีสันสวยงามด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการเตรียมวัตถุดิบนะครับ วันนี้เราใช้เส้นหมี่ไวๆหนึ่งห่อนะครับ มาแช่น้ำให้นิ่มนะครับ แล้วก็ถั่วงอกครับ น้ำมะขามเปียกหนึ่งร้อยกรัม ซอสเย็นตาโฟนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม เต้าหู้สีเหลืองนะครับ เราเอามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ต่อไปน้ำตาลปี๊บครับห้าสิบกรัม ไข่ไก่สองฟอง เราจะทำไข่ฝอยนะครับ น้ำเปล่าห้าสิบกรัม กระเทียมสับหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ สุดท้ายเป็นซีอิ๊วขาวนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำไข่ฝอยนะครับ เราก็ตีไข่นะครับ แล้วก็เอาไปเจียวในกระทะเลยนะครับ ให้เป็นแผ่นบางๆนะครับ จากนั้นเราก็เอามาม้วนนะครับ แล้วก็ซอยให้เป็นเส้นแบบนี้เลยครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ไข่ฝอยเอาไว้โรยหน้าเส้นหมี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทอดเต้าหู้ก่อนนะครับ นำเต้าหู้ลงไปทอดในน้ำมันร้อนๆนะครับ ให้เต้าหู้เนี่ยมีกลิ่นหอม แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองเลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันแล้วก็พักทิ้งไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการผัดหมี่นะครับ เราใส่กระเทียมสับลงไป ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ ผัดให้หอมเลยครับ พอกระเทียมเริ่มหอมนะครับ เราก็เอาซอสเย็นตาโฟหรือว่าซอสแดงนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ซอสตัวนี้นะครับ จะทำให้เส้นหมี่นะครับ เป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็ทำให้รสชาติเนี่ยกลมกล่อมมีความหอมด้วยนะครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ จากนั้นนะครับใส่น้ำมะขามเปียกครับ เพิ่มรสชาติให้มีความเปรี้ยวนิดๆนะครับ แล้วก็เติมน้ำตาลปี๊บครับ เพิ่มความหวานครับ จากนั้นก็คนให้น้ำตาลปี๊บละลายนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ ซีอิ๊วขาว คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ พอน้ำซอสเริ่มเดือดแล้วนะครับ เราก็ใส่เส้นหมี่ลงไปเลยนะครับ คลุกเส้นหมี่ให้น้ำซอสนะครับ เข้าไปให้ทั่วเลยนะครับ คลุกไปจนเส้นหมี่เนี่ยเป็นสีชมพูทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เวลาเราใส่น้ำนะครับ มันจะเยอะสักนิดนึงนะครับ พอเราใส่เส้นหมี่ลงไปปุ๊บ เส้นหมี่เนี่ยจะดูดน้ำซอสเข้าไปในเส้นจนแห้งเลยนะครับ พอน้ำเริ่มงวดลงแล้วนะครับ เราก็เอาเต้าหู้ที่เราทอดไว้นะครับ ใส่ลงไป เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ผัดจนน้ำมันแห้งเลยนะครับ ผัดจนให้เส้นหมี่เนี่ยมันดูดน้ำเข้าไปในเส้นให้หมดเลยนะครับ พอเริ่มแห้งน้ำเริ่มงวดลงไปแล้วนะครับ เราก็ใส่ต้นหอมนะครับ หรือใครจะใส่กุ้ยช่ายก็ได้นะครับ ใส่ต้นหอมนะครับ หั่นเป็นท่อนแล้วก็ใส่ลงไปผัดต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับ พอต้นหอมสลดเราก็ ปิดไฟนะครับ จัดจานเสิร์ฟได้เลยครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ จัดจานเสิร์ฟแล้วเราก็โรยด้วย ไข่ฝอยนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มรสชาติสัมผัสไปด้วยอีกนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยทานผัดหมี่นะครับ ผัดหมี่สีชมพูนะครับ มันจะมีรสชาติแบบกลมกล่อมนะครับ มีความหวาน ความเปรี้ยว แล้วก็ความเค็มนะครับ คล้ายๆกับผัดไทยนะครับ แต่ผัดหมี่สีชมพูนี้จะหอม อ่าซอสเย็นตาโฟนะครับ ทำให้รสชาติเนี่ยอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะครับ เมนูนี้ทำง่ายมาก แค่มีซอสเย็นตาโฟก็สามารถเปลี่ยนจากผัดหมี่ธรรมดาให้เป็นผัดหมี่สีชมพูน่าทานแบบนี้ได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ